สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูผึ้งในช่วงบ่ายอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำการเคลื่อนไหวตาม ท่าทางอาราบิกค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเต้นอาราบิกกันนะคะ คุณครูผึ้งมีท่าทางเต้นอาราบิกสามท่าค่ะเด็กๆสามท่านะคะ วันนี้เรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆสามท่าวันนี้เด็กๆสามารถทำได้ค่ะ ไปทำพร้อมกันกับคุณครูผึ้งแล้วนะเลยนะคะ แล้วก็ส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูผึ้งดูด้วยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ
ท่าที่หนึ่งค่ะ ท่าที่สองแล้วค่ะเด็กๆ และท่าที่สามค่ะเด็กๆ เต้นครบทั้งสามท่าแล้วนะคะ เราจะวนมาท่าแรกอีกหนึ่งครั้ง เต้นเสร็จแล้วอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูผึ้งดูทาง เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้เด็กๆทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ